สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพบกับครูตุ๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บเด็กๆเคยไหมคะเจ็บเข่าเจ็บแขนอะไรพวกนี้นะคะ อยู่ดีๆก็ปวดขึ้นมานะคะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเด็กๆสามารถ อธิบายวิธีการดูแลรักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บได้ นะคะสามารถปฏิผลพยาบาลนะคะเมื่อเกิดการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแล้วก็เห็นความสำคัญของการดูแลรักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บนะคะเด็กๆคิดว่าการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเนี่ยมีสาเหตุมาจากสิ่งใดบ้างคะ เรามาดูนะคะว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้หรือเปล่า 1. การเล่นกีฬานะคะกีฬาอะไรที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้เด็กๆลองช่วยคุณครูตอบหน่อยสิคะ หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ การเล่นกีฬาเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่ามีความไม่สมบูรณ์ของร่างกายนะคะแล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อไม่เพียงพอเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บได้นะคะต่อมาค่ะการออกกำลังกาย ออกกำลังกายแบบไหนจะทำให้บาดเจ็บได้นะคะ ก็ออกกำลังกายแบบไม่ถูกวิธีหรือว่าออกกำลังกายที่หักโหมเกินไปนะคะ ต่อมาค่ะอุบัติเหตุล่ะคะสามารถทำให้เกิด การบาดเจ็บได้ไหมเด็กๆรู้จักอุบัติเหตุอะไรบ้างคะ หกล้มนะคะจักรยานล้มนะคะหรือว่าอะไรต่างๆอุบัติเหตุเนี่ยทำให้เกิดการบาดเจ็บกล้ามเนื้อโดยที่จะเกิดขึ้นก็เพราะว่าเราไม่ระมัดระวัง มีความประมาทแล้วก็มีความคึกคะนองนะคะ คราวนี้ละค่ะเรามาสรุปนะคะสาเหตุของการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะคะมีด้วยกัน3สาเหตุก็คือการเล่นกีฬาที่ ความสมบูรณ์ของร่างกายนะคะไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่ยืดเหยียดกล้ามเนื้อไม่เพียงพอนะคะการออกกำลังกายที่ไม่ถูกวิธีหรือว่าออกกำลังกายหนักเกินไป อุบัติเหตุนะคะซึ่งเกิดจากการเล่นโดยที่ไม่ระมัดระวังหรือการใช้ชีวิตแบบประมาทหรือว่าความคึกคะนองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูแลการ รักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บนะคะอาการแรกค่ะเป็นตะคริวนะคะ แล้วก็มีกล้ามเนื้อฉีกนะคะแล้วก็มีกล้ามเนื้อบวมนะคะมี3อาการด้วยกันนะคะเด็กๆลองมาดูนะคะว่าการเป็นตะคริวเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไร การเป็นตะคริวนะคะก็คือกล้ามเนื้อไม่ได้เกิดการยืดบ่อยๆใช้กล้ามเนื้อมากเกินไปหรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนล้า อาการนะคะก็จะมีอาการเกร็งและปวดมากบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาน่องเป็นต้นถ้ายิ่งขยับนะคะก็จะยิ่งปวดนะคะกล้ามเนื้อจะแข็งเป็นก้อนเลยเด็กๆน่าจะเคยเป็นนะคะ การดูแลรักษาค่ะให้หยุดการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อที่เป็นตะคริว ใช้มือนวดกล้ามเนื้อ นะคะมัดที่เป็นตะคริวเบาๆแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อส่วนนั้นนะคะที่เป็นตะคริวนะคะก็อาการก็จะค่อยๆหายไปนะคะ ทีนี้ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเมื่อเป็นตะคริวนะคะ ลักษณะที่1เห็นไหมคะดันเข้าหาตัวนะคะถ้าไม่มีใครช่วยก็ถ้าเกิดมีคนช่วยก็ให้เขาดันเข้าหาตัวเองถ้าไม่มีใครช่วยเราก็ดันเข้าหาตัวเองนะคะ นอนราบแบบนี้หรือว่าจะนั่งลักษณะ นั่งก้นติดพื้นแล้วก็ใช้ดึงปลายเท้าเข้ามาหาตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะการป้องกันค่ะไม่นั่งหรือนอนหรือเดินเป็นเวลานานๆนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ5หมู่หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อมากเกินไป ฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณที่มักเป็นตะคริวอยู่บ่อยๆนะคะอันนี้ก็คือการป้องกัน ต่อมาค่ะกล้ามเนื้อบวมนะคะมีสาเหตุมาจากอะไร อุบัติเหตุนะคะเช่นข้อเท้าพลิกนะคะทำให้เกิดเท้าแพลงหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยอาการนะคะก็จะมีอาการบวมปวด ยิ่งขยับบริเวณนั้นจะยิ่งปวดนะคะ การดูแลค่ะดูแลรักษานะคะก็วิธีที่1เลยก็คือประคบเย็น2ประคบร้อนนะคะ วิธีการป้องกันก็คือเราต้อง เดินหรือทำกิจกรรมต่างๆด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วก็ถ้าเกิดป้องกันการโดนสัตว์ต่อยนะคะเราก็ต้องหลีกเลี่ยงไปในป่าที่รกทึบนะคะ ต่อมาค่ะกล้ามเนื้อฉีกนะคะสาเหตุค่ะเกิดจากการใช้กล้ามเนื้อมากเกินไปเกิดจากการเล่นกีฬาหรือจากอุบัติเหตุนะคะอาการก็จะมีการปวดบวมเกิดรอยแดงหรือช้ำเมื่อกดจะรู้สึกเจ็บ มีการเคลื่อนไหวที่จำกัดคือสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้น้อยนะคะไม่สามารถที่จะออกแรงหรือยกสิ่งของอะไรได้นะคะ การดูแลรักษาค่ะประคบเย็นประคบร้อนเสร็จแล้วก็ พันผ้านะคะที่สำหรับผ้าที่ช่วยบรรเทาการปวดนะคะได้นะคะ วันนี้นะคะมีภารกิจให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กเขียนสาเหตุของการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ซึ่งมีด้วยกัน3ข้อถูกต้องไหมคะและให้เลือกนะคะการดูแลรักษากล้ามเนื้อเพียง1อาการเด็กๆเลือกตอบมา1อาการเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อเป็นตะคริวหรือกล้ามเนื้อบวมหรือว่ากล้ามเนื้อฉีกนะคะเรื่องนี้เด็กๆตอบมาได้เลยวันนี้ครูตุ๊กมี ช่องทางการตอบนะคะซึ่งแตกต่างไปจากเดิมนะคะให้เด็กๆลองเข้าไปในลิงก์ที่ครูตุ๊กส่งให้นะคะแล้วก็ลองตอบเข้ามาได้เลยค่ะและพบกับครูตุ๊กใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ